สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปทอดกฐินนะคะ ที่วัด
ดอกไม้
ดอกกายค่ะ ก็คือเราจะเอาของไป แจกนะคะ ก็คือเหมือนทำโรงทานแหละ แต่ว่าของเราเนี่ยจะเป็นอาหารแห้ง จะเป็นพวกอาหารพวก นมขนม ของใช้ในครัวอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่สะดวกที่จะทำกับข้าว
หนาว
นี้ก็จะเป็นผู้ร่วมบุญกับเรานะคะ เป็นเจ๊เจ๊เจ๊สา ส่วนข้างหลังใครเอ่ย คนนี้เป็นผู้บอกบุญค่ะ ชื่อ
ก็บอกอ่ะ
อ่ะพูดสิ
ชื่อโอ
ชื่อน้องอุค่ะ แล้วก็ข้างหลังค่ะ อันนี้เซเลบ
อาจารย์อาจารย์กิฟต์
จานกิว นะคะ จริงๆ ซึ่งจริงๆ เนี่ยเราไปหลายคนมาก แต่ว่าเราเราไปคนละคันนะนะคะ แยกกัน แยกกันไปคนละคันเดี๋ยว ไปดูบรรยากาศในวัดกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงตามมาเลยจ้า
ห้องน้ำสักนิดนึงนะครับ หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนเผื่อทำผิดตรงนี้ห้องน้ำนะครับจะอยู่ด้านหลังศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับ
มาแจก แถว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 ตอนเรียงหนึ่งนะครับ
นะครับสำหรับ
สาวแจกยิ้มสวยๆด้วยยิ้มสวยๆด้วย ไปถ่ายรูปไว้
กรรมการหมู่บ้านของเรานะครับ ชุมชนบ้านดอกลายที่มีซองปัจจัยที่ว่าไปถึงบ้านท่านนะครับท่านที่ยังไม่ได้เอาไปรวมไว้ส่วนกลาง
วันนี้มากับเซเลบนะครับ
สามารถ แกะแล้วก็ติดไว้ที่พุ่มเงินพุ่มทองที่อยู่หน้าด้านหน้าศาลาการประเรียนแห่งนี้ได้เลยนะครับแล้วก็รับวัตถุมงคล ไว้ไปกราบไหว้บูชานะครับ
ได้แล้ว ได้แล้วไม่ต้องรับใหม่นะครับเอาแค่คนเดียว
สำหรับท่านที่จะบูชาผ้าไตรถวายร่วมพระไตรหลัก
จะได้ทั่วๆ
ของกฐินสามัคคีในครั้งนี้ฮะขอเรียนเชิญได้ที่ประลัมพิธีเลยนะครับมีทางพระคุณเจ้าแล้วก็มีทางคณะกรรมการวัดดอกไม้ก็ตามนะครับจะเป็นชาว
ได้แล้วค่อยออก เจ้าของร้านเล้งนะครับมาแจกเองครับวันนี้
เมียนมาชาวกัมพูชาหรือชาวลาวหรือ
แต่ไม่ได้เอาก๋วยเตี๋ยวมาเล้งมานะครับ
ชนชาติอื่นๆนะครับที่นับถือพระพุทธศาสนาหรือบางท่านอาจจะไม่ได้นับถือพุทธศาสนาโดยตรงแต่มากับญาติญาติมากับเพื่อนมากับคนที่นับถือพุทธศาสนาตรงนี้เราก็ไม่ได้
เอา อาหารแห้งข้าว นม โอ้คาดว่าไม่นานน่าจะหมด
กั้นเราก็ไม่ได้ขัดขวางท่านที่จะมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับศรัทธาหรือว่าความเชื่อหรือว่า สิ่งที่เรานับถือนะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ อะไรก็ได้ที่
ดูครับคนเยอะมากเลย
สร้างขวัญและกำลังกำลังใจให้กับเราเราสามารถ ยึดถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะมาจาก ที่ไหนนะครับ วัดดอกปลายแห่งนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่ทำโรงทานนะครับขอความกรุณารอสักครู่นะครับตอนนี้ติดต่อเจ้าหน้าที่เราก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเก้าอี้บางบางจุดก็ไม่มีเหลือแล้วนะเพราะว่า ผู้มีจิตศรัทธาสาย walk in นะครับก็มากพอสมควรนะครับที่หรือว่าที่ว่าเรียกว่าเป็นขาจรนะครับที่เข้ามาโดยไม่ได้แจ้งไว้ล่วงหน้านะครับ
รับ แล้วห้ามวนรอบสองนะครับ เอารอบเดียวครับ
แต่ไม่เป็นไรนะครับกรรมการเราพร้อมที่จะรับศรัทธาของท่านตรงนี้
ครับโดยทีมงานนะครับ หน้าตาอิ่มบุญมาก
นะครับ ท่านใดที่ลงของโรงทานเสร็จแล้ว
อ่า ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
นะครับ ขอความกรุณา
ต่อแถวครับต่อแถว
ขยับรถของท่านนะครับ ออกมาแล้วก็ตรงไปทางสมเด็จองค์ปฐมนะครับ
แถวอยู่นู่นนู่นแถวอยู่นู่น
ตรงนั้น จะมีทางออกนะครับ แล้วก็บนข้ามถนนไปจะมีลานจอดรถไว้คอยกำลังจะลงของนะครับก็ ดูสักนิดหนึ่งฮะตอนนี้ พี่น้องเราก็เดินขวักไขว่กันอยู่นะระวังนิดนึงนะครับค่อยๆนะครับ
คนสวัสดีสวย
ด้านในเราไม่มีเจ้าหน้าที่ฮะเจ้าหน้าที่เราไปบริการอยู่ด้านนอกหมดเลยนะครับเพราะด้านนอกนี่วิกฤตมากตอนนี้
ตอนนี้รับ แจกเป็นคนแจกอยู่
นะครับ
แจกเสร็จแล้วก็จะไปรับแจกบ้าง
นะครับก็มีความยินดีนะครับปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะครับ
อ๋อ
ในส่วนของคณะกรรมการ ชุมชนดอกปลายผังสองแห่งนี้ที่ได้ต้อนรับที่นะครับ ก็คงจะได้ตั้งขบวนแห่องค์กฐินแล้ว
โอ้นี่ กินด้วยรับแจกด้วยมันไง
นะครับ ขออนุญาตครับรถผอพึ่งต่อเต่าห้าหกสามนะฮะ นะครับ ที่จอดอยู่หน้ากองบริการหน้าศาลา
โอ้มีแต่คน สวยๆนะครับมาแจกนะครับวันนี้
นะฮะ ขอให้ท่านขยับรถออกด้วยครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะตั้ง
เดี๋ยวก็ดูตอนขากลับนะครับเข็นรถ
นะครับองค์กฐินนะครับแห่เพราะใกล้ได้เวลาแล้วนะฮะขอให้ท่านขยับรถด้วยครับ
องค์กฐินกับพระไตรลักษณ์ในวันนี้นะครับเรียนเชิญได้ที่ประรำพิธีนะครับ บูชาพระไตรแล้วอีกสักประมาณอาจจะเก้าโมงเก้านาทีหรือเก้าโมงสิบเก้านาทีนะครับจะได้เลิกในการตักตั้งองค์ขบวนองค์กฐินเพื่อ
คนละถุงคนละถุง
ไปแห่รอบพระอุโบสถ
อ่าไปไป
นะครับเพื่อมาทำพิธีทอดตาม ขั้นตอนในการทำ
วันนี้คนสวยมาแจก
การบุญกฐินของเรานะครับวันนี้ฟ้าก็
แจกอย่างเดียวครับ
ไม่แน่ใจนะครับลงผิวๆมาแล้วแต่เชื่อว่าด้วยบุญบารมี
แจกเสร็จแล้วช่วยเข็นรถด้วยนะครับ <laughs>
ของ คุณพ่ออาจนะครับจะดลบันดาลให้งานกฐินสามัคคีของวัดดอกลายในปีนี้ราบรื่นและเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับท่านที่เดินทางมาแล้วกำลังจอดรถเรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญที่ประรำพิธีด้านหน้าศาลาการประเรียนนะครับมาทำบุญร่วมกันก่อนที่สำคัญโรงทานนะครับแวะได้เลยนะครับ
ต่อแถวครับ ต่อแถวหน่อยต่อแถวหน่อย ต่อแถวต่อแถว
ไม่มีเวลาไม่ต้องรอนะครับเริ่มได้เลยนะท่านใดที่มาแล้วอาจจะแวะทานข้าวหรือว่าแวะทานหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มไม่ว่าจะเป็นขนมหวานคาวมีทุกอย่างนะครับวันนี้
เซเลบไม่แจกแล้วครับเซเลบจะซื้อหวยแล้วครับตอนนี้
ไว้ไว้คอยบริการทุกท่านนะครับ เดินครับเดินชิมได้เลยนะครับวันนี้มาจากน้ำจิตน้ำ ใจมาจากศรัทธาของพี่น้องชาวพุทธของเราทั้งนั้นครับ
ทันไหมเนี่ย จะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวท่านที่จะร่วมทำบุญนะครับทางเจ้าภาพหลักก็แจ้งมาแล้วว่าท่านใดที่จะร่วมทำบุญหรือบูชาผ้าไตรสำหรับ ถือแห่รอบพระอุโบสถ ในวันนี้นะเรียนเชิญที่ไปเลยนะครับมาตรงนี้มาที่กองอำนวยการได้เลยนะครับท่านใดที่บูชา
ยังไม่ได้มาเลย
วัตถุมงคลนะครับจะหย่อนปัจจัยลงในตู้ รับบริจาคหรือจะติดไว้ที่ร่มโพเงินโพทองนะครับไว้เป็นที่ระลึกก็ได้นะครับ
ก็นั่น ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับขอบคุณครับ
อ้าวจบ จบยัง อ๋อถ่ายได้อยู่ถ่ายได้อยู่
นะครับถ้า ลงของลงทานเสร็จแล้วหรือว่ามาส่งออกไปได้เลย
เดี๋ยวพามาดูนะครับ
นะครับตรงออกไปจะมีลานจอดรถอยู่ตรง
รอบๆนะครับ คนเยอะมากเลย
ตรงข้างพระอุโบสถนะครับตรงลานจอดรถตรงนั้นจะมีลานจอดรถให้รอ
ไม่อยากเดินมามาเท่าไหร่เพราะว่า เละมากครับข้างใน
บริการท่านอยู่นะครับ ค่อยๆเคลื่อนค่อยๆขยับเนาะวันนี้ไงเราก็ตั้งจิตตั้งใจที่จะมาทำบุญด้วยกันแล้วนะครับ
นี่ไง
บรรยากาศก็ เย็นสบายนะครับจิตใจของเราก็เย็นสบายด้วยมี
กลับแล้วจ้า ตอนนี้ของหมดแล้วนะคะ ก็ ต้องกลับแล้วดูสภาพแต่ละคนนะคะ อิ่มอกอิ่มใจไหม
มาก
อิ่มบุญไหมคะ
มากค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนมาดูว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรไปด้วยกันนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย พี่สายยิ้มหน่อยค่ะ
บ๊าย
<laughs>